บรรยากาศในพื้นที่ภาคใต้กันต่อนะครับ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยทุกหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังคงมีการยกระดับให้มีความเข้มข้น โดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุกราดยิง หรือว่าไปพบป้ายภาพปริศนาก่อนการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามพบว่าครึ่งวันเช้าหลังมีการเปิดหีบเนี่ยเกือบทุกพื้นที่มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์จำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากอำเภอเมืองปัตตานี คุณติชิลาเชิญครับ
ดูเหมือนว่าเหตุความไม่สงบนั้นจะไม่ส่งผลต่อการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนเปิดหีบในเวลา แปดนาฬิกามีประชาชนบางส่วนนั้นมารอลงคะแนนนะคะ และเพียงครึ่งวันเท่านั้นบางหน่วยมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์แล้วกว่าร้อยละห้าสิบค่ะ แม้ต้องใช้ชีวิตบนรถวีลแชร์ แต่ว่านายอนันต์เบญจลักษ์ก็เดินทางมาพร้อมกับภรรยาเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งที่ สิบหก ตำบลสบารัง อำเภอเมืองปัตตานี โดยมีอาสาสมัครรักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำหน่วยเลือกตั้งหน่วยละสี่นายคอยอำนวยความสะดวก โดยนายอนันต์และภรรยาบอกว่าการรักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพื่อเลือกคนดีเข้าไปพัฒนาพื้นที่ค่ะ
ก็คิดว่ามีสิทธิ์ก็ต้องใช้สิทธิ์ของตัวเองอะค่ะในการที่จะเลือกคนดี ที่จะมารับใช้พื้นที่อย่างน้อยหนึ่งเสียงก็รู้สึกว่ามีมีคุณค่ามีคะแนนในเรื่องของการที่ จะเลือกคนดีเข้าสู่ พื้นที่ที่พัฒนาบ้านเราอะค่ะ
ภาพของประชาชนที่ต่อแถวยาวเพื่อรอลงคะแนนเสียงตั้งแต่ช่วงเช้าเกิดขึ้นทั้ง สี่สิบเก้า หน่วยในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี เช่นเดียวกับพื้นที่รอบนอกทั้ง สิบหก เทศบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน่วยที่มีความตื่นตัวของประชาชนสูง ทำให้ผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดปัตตานี ต้องเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่วางตัวเป็นกลาง และตรวจสอบการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยก็ดูแลอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะหลังปิดหีบนับคะแนนค่ะ
ระดับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ ฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ให้ ดูแลกันเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็การป้องกันดีกว่าแก้ทีหลัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า เหตุการณ์ คงจะไม่เลวร้ายนะครับ
ส่วนที่จังหวัดยะลาแม้ก่อนการเลือกตั้งจะพบป้ายภาพปริศนาในหลายจุด แต่ครึ่งวันเช้ามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก อย่างที่โรงเรียนบ้านลิมุ ตำบลท่าสาบ อำเภอเมืองยะลา ซึ่งมีสองหน่วยเลือกตั้ง มีผู้มีสิทธิ์รวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน แม้จะมีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลท่าสาบเพียงคนเดียว แต่ก็มีประชาชนมารอใช้สิทธิ์ตั้งแต่ก่อนเปิดหีบ เช่นเดียวกับที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ที่มีการแข่งขันสูงโดยเฉพาะผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองเบตงที่มีสามคน ทำให้ประชาชนมารอใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งทั้ง สามสิบห้า หน่วยกันอย่างคึกคัก หลายคนบอกว่าอยากเลือกคนดีเข้าไปใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าเพื่อพัฒนาเมืองเบตง ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนในเขตเลือกตั้งเทศบาลเมืองนราธิวาสประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์ต่อเนื่องเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาสถึงสี่คนอย่างไรก็ตามในบางหน่วยเลือกตั้งยังมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างน้อยเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวหลายครอบครัวจึงออกนอกพื้นที่แต่คาดว่าในช่วงบ่ายอาจจะกลับมาใช้สิทธิ์มากขึ้นค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของประชาชนในหน่วยเลือกตั้งที่แปดเขตเลือกตั้งที่สามนะคะในตำบลสบารังนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงอย่างที่เห็นค่ะประชาชนจำนวนมากนั้นมารอใช้สิทธิ์นะคะสะท้อนถึงความตื่นตัวค่ะเช่นเดียวกับหลายๆพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงเช้านี้ค่อนข้างคึกคักนะคะคนออกมาใช้สิทธิ์จำนวนมากค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณติชิลาครับ